สวัสดีครับผมบอบโรโก Official ครับ ตอนนี้ศาสตร์กำลังเต็มพี่น้องกำลังมาปูเสื้อปูศาสตร์นะครับผมมา สถานที่ลานปูนศาสตร์เริ่มเต็มแล้ว FC แฟนคลับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ปาดแม่มานั่งถ่าหมอลำนี่คือพร้อมแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
ปูศาสตร์นี่ก็นั่งห้องมือแรงเลย สอดแกงมาครับมือนี่
จ้ะ
ปาดสุดยอดเลยครับ มาไก่บ่ครับแม่เอาให้สัมภาษณ์แน่บัดนี้
ไปขึ้นเต้ยล่าเขาสิเช็กชื่ออยู่
สวัสดีครับ
แต่นี่นี่ไม่ใช่คนที่นี่นะ
โอ้ เป็นคนที่ไหนครับผม
คนพิษณุโลก
พิษณุโลกมาดูหมอลำโดยตรงหรือว่า
ไม่ได้แฟนอยู่ที่หนองแวง
อ๋อ
หนองแวงก็ทำงานนู้น
เป็นคนพิษณุโลกครับมันได้แฟนอยู่หนองแวงบ่ครับ
จ้ะสิบห้าปีเลย
โอ้ มาอยู่ที่นี่สิบห้าปี
อยู่จากอันนี้ตัวเล็กๆเลย
อ๋อ อันนี้ลูกสาวนะครับผม
เอาพี่น้อง
หลาน
อ๋อหลาน
แต่งตัวอิหยังบาด
มามาก็คือ เบิ่งหมอลำเป็นบ่ครับ
ตัวอิหยังมาเนาะบัดนี้
เคยดูหมอลำไหม
เคยเคยเคยอยู่ก็มักอยู่
มักอยู่
ก็มักไงถึงได้มาได้ผัวอยู่อีสานไง
อ๋ออ๋อ มัก
ตัว
<laughs> มาเอาผัวอีสานนี่เพราะว่ามักหมอลำ
อ่า แล้วก็มักคำพูดมักคำพูดคำพูดเพราะ
ป๊าด มักคำเว้าคนอีสาน
อ่าใช่ใช่ใช่
แม่นหยังน้อแม่จะมาจากทางใด
แม่พูดละลูกแม่มาจากทางฝั่งลาว
โอ้ คนลาวบ่ ดูเป็นไงพ่อเออบรรยากาศดีสถานที่ดีพี่น้องมาเลยนะครับ มาเบิ่งหมอลำเพชรลำเพลินนี่เป็นหมอลำเพลินนี่ครับ
จ้ะ
หมอลำเพลินนี่มันจะเอ่อ
เป็นแบบไหน
ลำลำเพลิน เป็นลำรองลำเพลิน เต้ย
อ๋อเป็นเต้ย
เน้นเต้ย แต่ว่าก็สิมีลำลำเรื่องแก้วหน้าม้าปีนี้มีนางเอก
โอ้แค่นามาด้วย
แม่นครับ มีนางเอกแต่งตัวเป็นแก้วหน้าม้าออกมามาลำให้พี่น้องฟัง เรื่องนิทานแก้วหน้าม้านั่นล่ะก็สิพ่อเอาวาวพระปิ่นทองอะแม่ๆก็สิเคยเบิ่งเนาะ
อ่า
หนังเรื่องแก้วหน้าม้าตะกี้นะ
จ้ะ
นิทานมื้อแลงนี่ก็สิเล่นลำนิทานเรื่องแก้วหน้าม้า
จ้ะ
ม่วนกุ๊บครับเออสอดแจ้งกันนี้เมื่อ <laughs> พี่น้องมาให้กำลังใจ
มากคนคำพูดอีสานน่ะแต่ก็เป็นสาวอะเนอะแต่ก็เป็น้สาวฟังฟังจนพ่อแม่บอก
มาคนอีสานแม่นบ่ครับ โอ
เอ้ามึงเป็นคนไทยมึงก็ฟังเพลงอีสานก็ว่างั้น
อืมก็เลยได้มาได้แฟนอีอีสานเลยโอ้
อ่า
ติดฝั่งลาวใช่ไหมครับนี่
โบอยู่ตรงนู้นมาอยู่
อ๋อ ฝั่งลาวมันอยู่ตรงใดวะ
ไปอีก
ฝั่งลายไปฝั่งเราไปทางนู้นเนาะ
บ่ อ๋อ
ไปอีกจักหน่อย
ไปไปท่าบ่อเนาะท่าบ่อเนี่ยออกไปนี่นะเนาะอ่า
ออกไปท่าบ่อนี่ล่ะทำ
อืม
อ่า
ไอ้
กินข้าวกินน้ำมาเรียบร้อย
มาจากเสือนี่
เรียบร้อยเตรียมมาพร้อม
อ๋อมี โอ้ มีแนวกินเตรียมมาพร้อมพี่น้องป๊าดบ่ต้องห่วงเด้อครับนี่ สุดยอดมากเลย มานั่งท่าตั้งแต่ตะวันบ่ทันตกพี่น้อง
มาเที่ยวนึงแล้วไม่ได้เอาเสือมาเลยกลับไปเอาเสือ
โอ้บ่ไกลแม่นบ่ครับ
ตอนนี้ป้ายสายยัง
ก็ไก่อยู่นี่นะ
อื
เห็นป้ายเดียวนะ
ม ไม่ไกลนะครับก็คือ
ตอนนี้เห็นป้ายเดียวนะครับ
นี่มาให้มาให้กำลังใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินวันนี้ชมฟรีบ่ต้องเสียเงินบัตรบัตรเข้า
จ้ะ
ปกติไปลำหม้องอื่นนี่ เก็บบัตร 120 หน้างาน แต่วันนี้ฟรีมานั่งท่าได้เลย สอดแจ้งกับหมอลำบ่หนาวบ่ครับทางนี้
ทุกเทียหนาวแต่วันนี้ว่าหนาว
วันนี้ไม่หนาวเนาะ มันก็สิเริ่ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันลืนก็มีอยู่แถวอะไรทางโน่นอีก
อ๋อไป
เขาจะมีมีไปเรื่อยอะเพราะว่าหน้านี้หน้าหมอลำ
อืม แม่นครับ แม่นๆๆโอ้ เรามีโอกาสตรงนี้ก็มาเบิ่งใกล้ใกล้เนาะ บ่ได้ไปไกล กับหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง นี่แหละครับมาให้กำลังใจ FC แฟนคลับ
พี่โลโก้แม่ประภัสสรถามว่าแม่อยู่อำเภออะไรพิษณุโลก
พี่น้อง แม่อยู่อำเภออะไรครับ พิษณุโลก
หนองตมพรหมพิรามค่ะ
หนองตมพรหมมิลาน
รู้จักไหมคนพรหมพิรามค่ะ
ตรงพรหมิลา
คนพรหมพิราม หนองตม อืม คน คนพิษณุโลก
นี่แหละ ถามได้เลยหนองตมพรหมพิราม คือเป็นคนจังหวัดพิโลกอำเภอพรหมพิราม
อืม อ๋อ ได้ ได้กลับบ้านไปเที่ยวเปล่าครับ ตั้งแต่มาอยู่นี่ ได้ ได้ไปเที่ยว
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้กลับ
ไม่ไม่ค่อยได้ไปเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินมันหายาก
โอ้ แม่นอยู่ครับ
มีรถส่วนตัวน้ำมันบ่มีก็ไปบ่ได
อยู่ แม่นอยู่ครับโอ้
้
ซื้อรถก็ยังเหลือน้ำมันเนาะแม่
อ่า
คือว่า
แล้วนี่ไปก็มีแต่ค่าน้ำมันค่ากินก็จะพอมีอีกแล้วบัดนี้
<laughs>
พูดกันตรงๆนี่แล้ว
แม่นอยู่ ซื้อ
เพราะเดี๋ยวนี้เงินมันหายากแม่ปะล่ะ
มีเงินซื้อรถบ่พอต้องซื้อน้ำมันอีก
ใช่
มันเป็นจั่งซั้น
มีรถส่วนตัวก็ไปไหนไม่ได้ โอ้ยขึ้นหลาย
โอ้นะครับ สุดยอดมาให้กำลังใจนั่งท่าแล้ว
จากรู้จักประสานแม่ประภัสสร
พี่น้องมาปูสาดหลายมื้อนี้ผู้ใดมาก่อนนั่งหน้ามาช้าได้นั่งหลัง
แมลงไลฟ์สดเบิ่งแหน่เด้อ
ฟ้าวมาโลดพี่น้องครับ
ปกติ ปกติที่อื่น
คุณยายสวัสดีครับป๊าดมาแล้วพี่มามาครับ ได้หม้องนั่งไปน้อ
ปูเสืออยู่ไส
ได้แล้วค่ะ
ไสสาดคุณยายอยู่ไส
เออสาดอยู่ไส
ป๊าดแดดอยู่เนาะ
มันแดดอยู่ก็เลยมาหาลบหมน้ำเพิ่น
อืม โอ้พี่คุณยายมาถามเบิ่งหมอลำ
เอานั่งเสืออ้อยก่อนก็ได้นี่
นี่เอา
เออขอนั่งน้ำแน่
เอานางคุณยายมานั่งให้
อ่ะนะนั่ง นี่นี่
สัมภาษณ์แหน่เป็นจั่งใดมาเบิ่งหมอลำมาตะเวนมาแต่ไกลบ่ครับนี่
มาตั้งแต่อำเภอศรีเชียงใหม่
อำเภอศรีเชียงใหม่
ตำบลหนองปลาบาก
จังหวัดหยังครับ
จังหวัดหนองคายเฮานี่ล่ะ
โอ้จากโลครับนี่มานี่
ขาย
เอ้า
หลายโลอยู่
หลายโลอยู่ตัวล่ะ
อันนั่งรถหยังมาครับ
นั่งรถแอบ
รถส่วนตัวมาปิกอัพมาโอ้มื้อนี้ชมฟรีสอดแจ้ง
จ้าจ้า
สอดแจ้งจังเมียบ่ครับนี่จังกลับเบิ่ง
ก็พูดแล้ว
นิทานหมอลำเรื่องแก้วหน้าม้า
หมอลำบ่ลงห้านกับบ่เมื่อตัว
เออ มาเบิ่งแก้วหน้าม้าเด้มื้อนี้
เมื่อพร้อมกันมุนตัว
คนแถวนี้เขาชอบ
เก็บเวทีให้หมอลำเก็บเวทีเสร็จ
คนแถวนี้ก็ชอบหมอลำ
ใบม่องเลยก็เป็นยังสั้นตัว
โอ้เพิ่นมักหมอลำเนาะ
มา
มักหมอลำ
ปีกายนี่ก็มาเนี่ยฝนตกเนี่ยนกยุงท้องเนี่ย
ปีโอ้ปีกายน้องยุ่งท้องฝนตกบ่อันยายแต่ปีนี้บ่ตก
จ้า ทั้งฝนทั้งลมน้ำกินว่าห้องมองเนี่ยมันลุกอันนี้น่ะ
เอ้า เดือนใดมันเป็นเดือนเดียวกันบ่
ก็บ่เป็นเดือนเดียวกันนี่บอก
บ่บ่แม่นเดือนเดียวกันฝนคือตก
เออ
มื้อนี้บ่มีฝนครับมีแต่สิหนาวเตรียมผ้าห่มมาบ่
มาพร้อมหมอนพร้อม
หมอนพร้อมเดี๋ยวว่ามา มานอนเบิ่งหมอลำเด้อ
แล้วแล้วหานอนให้หมอลำเบิ่งเนาะ
มานอนให้หมอลำเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวก็ดูได้นอนกันไล่ไล่อยู่นะ
เออ
บ่ได้เบิ่งหมอลำก็นอนให้หมอลำเบิ่งตัวให้ตาลกคน
เออ
วันวันที่เก้านี่บ้านคนพระคือโพคอนนี่แหละอีก
ว่าตัว
นาราพลพระ
อืม
คนพระบอกแม่
วันที่แปด
วันที่
คือว่าวันที่เก้า
แปดหรือเก้าเนาะ
อ่า แล้วก็ที่ที่บ้านอ้อยนะ
เอาเอาดีๆแล้วเอาดี
ที่วันที่สิบ
วันที่
ไอ้ในหมอลำน่ะ แต่ไม่รู้คณะอะไรยังไม่รู้
อันนี้คุณยายนี่เคยเบิ่งไปครับเพชรลำเพลินนี่
บ่
มันเคยเบิ่ง
เออติดตามมาล่ะ
หมอลำเพลินลำเลียงแก้วหนามาเด้ครับ
เดี๋ยวได้รู้ว่าสนุกหรือไม่สนุก
อัน สาวหน่อยมาครับ อันนี้ก็วงวงพี่ วงสาวหน่อยเพชรบ้านแพ้ไปวงน้องเพิ่นอันนี้วงวงอ้ายเพิ่นครับ
เออ อันวงพ่อโจมันบ่อันนั้นน่ะอันน้อยเพชร
แม่นครับ
อันนั้นแห่งผู้ทางเมืองครับ
ลำแพง
อืมอัน
ไปจนเข้าเจ้าข่ากัน
เออ
น้ำไปจนเข้าเจ้าข่ากัน
นี่แล้วเบื่อตรงนี้แล้ว
อันนั้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้
อืม
จ้า
เพชรลำเพลิน เป็นวงพี่วงน้องเพิ่นครับ
แม่นผู้นี้เป็นพี่ว่าซั่นว่า
แม่นครับ
เอากิลูกมือนี่ละ
เพิ่นก็
ลำเพลินคือกัน อันนี้ลำเลียงแก้วหนามา
อันนี้ประธานได้เมืองแค่เทือ
มวนกุ๊บเตยสอดแกงจางปัง
แม่นโอ้ยพวกขี้เมานี่บ่แห้งแล้วเนาะเหยียบตีนกันข้อแล้วนะ
กี่เมาเหยียบตีนกันได้ว่าอย่างสักคนตีกันแล้วเนาะแม่
บ่ตี
มาตีมาครับ
มาตีจังได้คันผู้ใดตีกันก็เรื่อง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพันหลาย
เออ
ก็เรื่องกับผู้นั้นก็ได้ใช้ค่าหมอลำตั้งสามแสนสี่แสนนะมันย่านได้เสียเงินมันก็บ่ตีตัวล่ะ
เออ เออ เออ
เจ้าหน้าที่เพันหลายบ่ตีดอกแถวนี้บ่ตี
โอ้แมนบ่ครับ ดีเลยครับ ว่าแต่อย่าตีกันเนาะตีกันนี่จ่ายค่าหมอลำเลย
ได้ค่าหมอลำ
จ้าแม่น
ก่อนเพิ่นสิเปิดงานเพิ่นมาแนวนั้น
อืม
บุญวัดเนี่ยบอกตื้อคือ
บอกบอกว่า
สามแสน
กัน
บอก
สามแสนกว่าบาทนี่ให้จ่ายค่าหมอลำ
แม่น
ห้ามตีกันเด็ดขาด
อ่านตีเด็ดขาด
เขาเอาอย่างนั้นแล้วเออ
ผู้ใดทะเลาะวิวาทกันตีกันกับผู้นั้นล่ะได้จ่ายค่าหมอลำมาเท่าได้แสนก็ได้จ่ายเพิ่นละ
เนาะ เออ เออก็ต้องไปหาเงินมาจ่ายค่าหมอลำเด้ห้ามตีกันเด้อวัย
วาย
เจ้าบ่ได้ใจายค่าหมอลำเจ้าก็บ่ได้ออกฮ่องกงละ
รุ่น เนื้อนั่นแล้ว
เจ้าอยู่ฮ่องกงแล้ว
ต้องหาเงินมาประกันตัวเอาเงินประกันตัวมาจ่ายค่าหมอลำ
แท้ พูดแล้ว
โอ้ยวัยรุ่นเอ้ยผู้ใดมาอย่ามาตีกันใส่เด้อ
เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นเฮ็ดให้ม่วนสนุกสนานเจ้าของมาก่อเหตุก่อเรื่องเนาะ
เออจ้างบ่แม่นถึกๆเนาะแม่ จ้างสามสี่แสนมาตีกันจังไหนเนาะ
ก็พูดแล้ว
อันราคาหลายบ่เนี่ย
โมบ่เกือบสี่แสนหมดเลยครับ
จักแสน โอ้ยแมนแมน
อืม
แท้
เกือบสี่แสนคุณแล้ว
หลายคนเนาะ
ตายแล้วมันย่านแล้วมันบ่กล้า
ผู้ใดตีกันนี่มันหารกันจ่ายค่าหมอลำเลย เจ้าภาพไปสบายกระเป๋า
เออ
เออ
หมอลำก็บอกว่าอย่าตีกันสิกันมีแหงเอออย่าไปหาตีกันมาซีกันมีแหงเขาว่างั้น
เออ ให้ไปหาตีกันมาตี
เออ
เงือดไหลาย
บ่แมนซะแล
โอ้
ไปตีกัน้เฮ็ดหยังเขา
ว
นั่งถาเลย
ว่า
มือแรกนี่แดดจะเริ่มบดแล้ว
เลื่อนไปเลื่อนมาเหยียบกันแล้วก็ตีกันซะแล้ว
อย่าตีกันเด้อวัยรุ่น
เบื้องหน้าก็แล้วก็บ่ได้ซุมื้อนี้โอ้จักมันเป็นหยัง
เออตีกันให้หยังเนาะแม่
บ่ให้เบื้องหน้าที่บ่ให้เบื้องหน้าที่กองก้นให้เบื้องพุ่นบ่กองก้นมันก็บ่เห็นดอกค่าสิ่งค่าส่งอยู่
คนน่ะเขาแจก
คนเฮาเบิ่งกันก็เบิ่งหน้าจ้อสิเบิ่งหยังซะ
เออ
เออ
เอาอีกแล้ว
แล้วไม่มีอะไรมาแหละ
ซอยน่ะได้อยู่แต่ว่าตอนเอาไปเนี่ยหากกูได้ตู้เย็นให้จังไหน
ให้ได้รางให้ให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อไปซอยดาวนั่นน่ะยายอ้วนนั่นน่ะ
ได้แตรถไปงานใดกันเลยรถดี
แต่จะหลุด นั่นละ
เอาแม่มวนมวนๆมือแรง
จ้า
สอดแก่งแกเมียนี่จากหมอลำเอาครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดทุกกำลังใจ
แฮงแฮงย่านบ่แม่นอยู่แฮง
หมอลำบ่หนีบ่หนีดอก
ไป
แม่นอยู่ครับ
พวกแม่เนี่ย
ไปเบิ่งดูว่าซั่นพ่อเฒ่าเพิ่นว่า
โอ้ยสิละหมอลำสิได้มีกำลังใจเนาะแม่
คันอยู่นี่บ่มีแล้วเลยไปโนนสง่าหามีอันคำผุนมานะ
เออ
คือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่
ลูกสาวน้อยลูกสาวน้อยศาสนา
มื้อมื้อไหนครับ
เออ
ตลาด
มื้ออื่นบ่
ว่ามื้อนี้ล่ะ
โอ้
มันแมนบ่
ว่ามื้อนี้ล่ะมันแม่นบ
จังว่าบ่
่
บ้านโนนสง่าแป้อำเภอเชียงใหม่ล่ะแป้ตัวสีเชียงใหม่ล่ะรถ
ลูกก็บ่รู้ ลูกก็บ่รู้คือกันว่ามีบ่
มึงว่า
มื้อนี้
จะเป็นผู้เข้าจะมันเข้าแล้วหรือเข้า
เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกกำลังใจ FC แฟนคลับนะครับ